ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่แปดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์สาม ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง <coughs> เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่นะครับวันศุกร์ที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้า ครับเก้ากับมาศูนย์กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าชุดวินเนาะพี่น้องเนาะบ่มีสาม ขาดสามขาดห้าเนาะพี่น้อง ศูนย์หก ศูนย์สองออกศูนย์สาม เก้าเจ็ดออกเก้าห้าเก้าหกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เขียดไปอย่างละแต้มพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ แต่เบิ่งในโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด สามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดชุดวิ่งพี่น้องหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดระวัง เก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า เจ็ดพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะปูเพิ่นเน้นให้ที่ สามหนึ่ง สามเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ ครับ ครับกันเบิ้ลสามสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบเอ็ดสิงหาคมหกแปดลาวพัฒนา วิ่งรูดสามกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ชุดวินหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดระวังเก้า ครับตัวเน้นนะพี่น้องเด้อสามหนึ่งสามเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวเน้นนะพี่น้องเนาะกันสามสามเจ็ดเจ็ด ไปกลับด้วยนะวัตันปัวปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนากาม อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม